A apple
หยิบพร้อมกัน
อ่ะ มานับตังค์ได้1คะแนน วาง วางนับตังค์วาง อ่ะ ฟังดีๆนะ
พี่ผมก็อย่าเหยียบ
H hamburger
กินได้
เนี่ยพี่หนุ่นได้1คะแนนเท่ากัน ดูดีๆนะ จ้องไว้นะ L lion จ้องดีๆ จ้องดีๆไหม D dog
พี่ได้กัน แล้วเราสองคนได้เท่ากันแล้วนะ
นับตังค์เร็วๆ C cat
ไม่ได้แค่
นับตังค์มั่วตลอดเลยนะ จ้องไว้ จ้องไว้ จ้องไว้ทั่วๆ ทั่วๆ มองทั่วๆ มองทั่วๆ B banana
อยู่ใกล้เลย
อยู่ใกล้เท้าเลย จ้องไว้ จ้องไว้
จ้องไว้
จ้องไว้นะ
ยังมีคะแนนอีกเยอะ
J jellyfish
อยู่ใกล้
จ้องไว้ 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 G goat
กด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 
จ้องไว้ F fox
F fox fox fox
จ้องไว้เลยสองอันเร็วๆ
สี่อัน
เอาอีกสี่อันเหรอ
มีไอติมแล้วก็ช้าง
เอาเลื่อนขึ้นมา ป้ามองไม่เห็นมันอยู่ใต้เตียง อ่ะ หนึ่งจ้องไว้นะ M monkey
จะต่อให้นะ
K kiwi
ไม่ได้แล้วก็อีวี
ตรงเอลซ่าอะไรอะตรงเอลซ่ามันคืออะไรมองไม่เห็น
ไอติม
เอาใหม่ วางวางตรงนี้ เออ หมดแล้วมีแค่สองเหรอ มีแค่สองเหรอ
ใช่ครับ
ได้ตุ๊กตา
เอาเลื่อนไอ้นี่มาเลื่อนช้างมาหน่อยใกล้ๆ เออ
ต้องได้ช้าง
เออ
ถ้าใครชนะได้ช้างใช่ไหมแล้วก็ได้ตุ๊กตา
ฟังดีๆนะ I ไอศครีม เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
โอเคน้อง
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
อีกรอบนึง
ยิงฉุบ
ใครชนะ
พี่ชนะพี่นับตังออกกระดาษ
ต่อไป ต่อไป เร็วๆ นับตังค์เหลืออีกแผ่นเดียวเร็วๆ
ของพี่ฟีเอ้ยของพี่อุ่นพี่
เร็วๆ อันนี้ตัดสินแล้วว่าใครจะชนะ E elephant
โอ๊ยตายแล้วมองไม่เห็นเลย
<laughs>